รีวิวเซี่ยงไฮ้ ห้า วัน สาม คืนด้วยงบแค่ สิบสามเคเที่ยวไหนบ้างอาหารการกินเป็นยังไง
ไป
มาเริ่ม ลืมบอกว่ารอบเนี้ยเราไปกับทัวร์ Liontravels งบ สิบสามเค เนี่ยก็คือจะรวมตั๋วไปกลับน้ำหนักกระเป๋า ยี่สิบ โล แล้วก็carry-on เจ็ด โล ที่พัก สาม คืนแล้วก็อาหาร หก มื้อ แต่ว่าจะไม่รวมค่าทิปไกด์พันห้าแล้วก็ดิสนีย์แลนด์ที่เป็น option เสริม แนะนำให้ทักไปถามทางทัวร์อีกทีเพราะว่าราคาแต่ละช่วงไม่เท่ากัน แล้วที่มันเป็น ห้า วัน สาม คืนเนี่ยเพราะว่าวันแรกเราจะเดินทางจากสนามบินดอนเมืองไปเมืองหางโจวแต่เราจะเริ่มเที่ยวจริงจังกันในวันที่สองกับหางโจวไปเซี่ยงไฮ้นะคะไฮไลท์แรกก็คือทะเลสาบซีหูบรรยากาศดีมากแต่ว่าถ้าใครอยากขึ้นเรือเนี่ยสามารถซื้อ option เสริมได้ ก่อนจะแวะเดินเล่นกันที่ถนนโบราณเหอฟางเจีย บอกเลยว่าที่เนี่ยมีของกินแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมาก ก่อนจะไปกินข้าวกลางวันกัน มีเมนูไก่เศรษฐีด้วยไม่รู้มีใครเคยกินไหมมันจะมีความหอมสมุนไพรแล้วว่ากินง่ายเลย อันนี้ก็คือรวมอยู่ในทัวร์นะ ก่อนจะเดินทางเข้าเมืองเซี่ยงไฮ้นะคะ แวะถ่ายรูปที่หาดไว่ทานบอกเลยว่าตรงเนี้ยยิ่งตอนกลางคืนนะคะ ยิ่งสวย เราจะเห็นหอไข่มุกแบบนี้เลย และที่พลาดไม่ได้เลยกับถนนหนานจิง ที่นี่ก็คือเป็นถนนที่แบบทุกคนถ้ามาเซี่ยงไฮ้เนี่ยต้องมา หลังจากช็อปเสร็จเนี่ยเราก็จะไปกินอาหารกันต่อมื้อนี้เนี่ยมีเสี่ยวหลงเปาด้วย บอกเลยว่าอร่อยมาก ซึ่งอันเนี้ยก็รวมอยู่ในทัวร์เลย กินเสร็จแล้วก็จะเข้าที่พักกัน วันที่สามเนี่ยเป็นวันอิสระเต็มวัน มาเซี่ยงไฮ้จะไม่ไปดิสนีย์ได้ยังไง เราเลือกซื้อ option เสริมไปดิสนีย์แลนด์ แต่แนะนำให้ถามทัวร์ก่อนเพราะว่าราคาแต่ละช่วงเนี่ยไม่เท่ากัน แวะช็อปเครื่องหัวเสร็จเข้ามาก็คือเจอขบวนพาเหรดเลย เล่นเครื่องเล่นแล้วก็ปิดท้ายด้วยพลุตอนกลางคืน สวยมาก แล้วข้ามมาวันที่ สี่ นะคะกับดิสนีย์สโตร์เซี่ยงไฮ้แล้วก็ไฮไลท์ของเรานะคะหอไข่มุกใครอยากขึ้นไปก็สามารถซื้อ option เสริมได้เหมือนกัน และแวะหางโจวเอาท์เลทก่อนบินกลับบอกเลยว่าเป็นทริปที่แบบคุ้มมาก ใครไม่ชอบวางแผนและอยากเที่ยวในงบหมื่นนิดๆเนี่ยก็คือตามได้เลยเพราะว่าราคาดีมาก แต่แนะนำให้ถามทางทัวร์ก่อนนะเพราะว่าราคาแต่ละช่วงเนี่ยไม่เท่ากัน